นะครับ ไมล์น้อยมากนะครับแค่ สองหมื่น กว่าโล ประหยัดนะครับไปประมาณ หกแสน นะครับนะครับน็อตต่างๆนะครับเดิมจากโรงงานนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับฟรีแวตกันไปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับหนึ่งแตงโมคาร์นะครับวันนี้ก็จะมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้สวยงามมากนะครับไปซื้อกันถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะครับ กับรถ GLA สองร้อย นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะครับไมล์น้อยมากนะครับแค่ สองหมื่น กว่าโลนะครับเรามาดูหน้าตาของเขาเลยนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ได้กระจังหน้านะครับดุดันสวยงามนะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ High Performance แล้วนะครับสีขาวรถสีเดิมทั้งคันต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับวิ่งน้อยมากนะครับเพราะใช้รับส่งนะครับ ลูกนะครับ รับส่งไปโรงเรียนนะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับเข้ามาดูรถกันได้เลยนะครับสำหรับ GLA สองร้อย คันนี้นะครับวันนี้ขอเปิดในราคาสุดพิเศษกันเลยนะเอาไปเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถคันนี้ประหยัดนะครับไปประมาณ หกแสน นะครับก็ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าราคานะครับค่าตัวที่ลดลงอยู่ หกถึงเจ็ด แสนบาทก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างใน ภายในสะอาดสะอ้านนะครับโทนสีเบจนะครับผมพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับและก็รุ่นนี้ใช้ระบบนะครับเกียร์อยู่ที่คอนะครับใช้เกียร์เจ็ด speed กันเลยทีเดียวนะครับส่วนคอนโทรล control นะครับจะเป็นหนังนะครับตัวนี้หุ้มหนังมานิ่มๆนะครับสีดำนะครับและก็ช่องแอร์ของเขานะครับออกแบบได้อย่างคลาสสิกนะครับชอบมากนะครับดูนะครับส่วนเบาะนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะและสิ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับดู ถ้าคนตัวเล็กนะครับไม่ต้องยืดออกมานะครับตัวรองน่องถ้าคนตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะนั่งแล้วไม่สบายนะครับยืดออกมานะครับผมและก็มีช่องนะครับเก็บของได้เล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับนี่เก็บให้ดูนะครับว่ามาจากบ้านลูกค้าจริงๆนะ อ่านะครับ มาดูข้างหลังกันต่อนะครับก็ค่อนข้างจะนั่งสบายอยู่นะครับไม่เล็กจนเกินไปนะครับไม่อึดอัดเดี๋ยวผมขึ้นนั่งให้ดูนี่นะครับ เบาะคนขับนะครับเลยเสากลางมานะครับเข่าผมนะครับยังไม่ชนนะครับหัวก็มี ระยะนิดนึงนะครับ ก็ไม่ชนเพดานนะครับส่วนภายในนะครับดูสะอาดสะอ้านมากนะครับและก็สิ่งสำคัญนะครับสังเกตจากตรงนี้นะครับเพดานหลังคานะครับไม่มีริ้วรอยเลยครับท่านลูกค้าครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสวยงามนะ ใหม่มากนะครับเพราะรถมันวิ่งมาแค่ สองหมื่น กว่ากิโลนะครับกับรถคันนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างหลังต่อ นะครับส่วนใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับต้องเรียนแจ้งนะครับรถคันนี้นะครับ สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับและก็ยังได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษอีกต่างหากนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับเริ่มต้นสี่ปีไปที่ สองจุดสี่เก้า กันเลยทีเดียวนะ นี่ ส่วนข้างหลังนะครับก็จะมีที่วางคงวางของได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะมันเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับห้าประตูอุปกรณ์นะครับก็ไม่มีอะไรที่ชำรุดเสียหายนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับผม นะครับแล้วก็ดูบั้นท้ายนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นคราบกาวจากโรงงานนะครับดูนะครับเป็นเหมือนเกล็ดงูนะครับทำยากนะแล้วก็มีตัวสติ๊กเกอร์นะครับบ่งบอกว่ารถเดิมนะครับเป็นตัวกันกระแทกจากข้างหลังนะครับน็อตต่างๆนะครับเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คนะครับครบหมด สำหรับคันนี้ถือว่า สวยงามนะครับบอกได้เลยนะครับว่ารถปี ยี่สิบ ไมล์น้อยนะครับราคาฮอตที่สุดในตลาดนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ GLA สองร้อย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับข้างหน้านี่นะครับห้องเครื่องนะครับของ GLA สองร้อย นะครับคันนี้นะครับห้องเครื่องดูใหม่นะครับไม่มีนะครับน้ำมันน้ำมันเยิ้มนะครับเครื่องแห้งสนิทนะครับ แก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับเดิมนะครับแล้วก็น็อตฝาโปร่งนะครับไม่มีขยับนะครับใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับแรงม้าให้พละกำลังนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกตัวเลยทีเดียวนะครับอัตราเร่งทันใจแน่นอนนะครับไม่มีอืดนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถรุ่นนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า หก สอง นะครับผมชื่อหนึ่งนะ อ่านะครับ ส่วนใครอยากได้รถคันนี้ก็เป็นเจ้าของหรืออยากจะชมรถก่อนนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับที่ตลาดรถ The Best ห้านะครับอยู่ในตลาดรถ The Best ห้าตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับร้านแตงโมคาร์นะครับนี่นะครับร้านแตงโมคาร์เข้ามาได้เลยนะครับชมรถสวยๆนะครับเรามีสถาบันไฟแนนซ์นะครับ ให้เลือกนะครับสิบกว่าสถาบันนะครับและดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับพิเศษสุด สองจุดสี่เก้า นะครับเริ่มต้นที่สี่ปีหรือใครจะซื้อสดนะครับบอกได้เลยคันนี้นะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับฟรีแวตกันไปเลยนะครับ ราคานะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวัสดีครับ